วันนี้เจอ ต่อว่า แสดงว่ามีคนต่อว่าเราถูกไหมคะจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ อยากจบชีวิตตัวเองถ้าผ่านวันนี้ไปได้จะไปหาหมอในวงเล็บคือรู้ตัวว่าซึมแล้วโอ้ฉลาดมาก รู้ตัวไอ้เรื่องรู้ตัวเนี่ยคุณแม่ว่าดีมากรู้ตัวทั่วพร้อมนะคะสติคือการระลึกรู้รู้ตัวทั่วพร้อมเป็นสัมปชัญญะคือถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราดรอปแล้ว เราดรอป เรารู้สึก ไม่อยากอยู่แล้วแต่หาการสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งเช่นสื่อสารกับคุณแม่ในรายการเนี้ยคุณแม่รับรู้แล้ว คุณแม่รู้สึกเลยว่าคุณหาทางดิ้นรนละคุณไม่ยอมจมอยู่กับปัญหาคุณกำลังหาทางออกจากปัญหาแต่คุณต้องการใครสักคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่จะเข้าใจ ใครที่อยู่รอบๆคุณคุณแม่ขอ อนุญาตนะคะอย่าหาว่าสอนเลยเอาเป็นว่าคุณแม่กำลังให้เทคนิคแล้วกัน เราเห็นข่าวอะไรบ้างคะ ข่าวของลูกที่ซึมเศร้า แล้วก็ อยู่ในภาวะที่อยากจะทำลาย เขาจะทำลายคนที่ใกล้ชิด เมื่อเราจะเห็นว่าเขาป่วยเมื่อคนป่วยนะคะไม่ได้รับการรักษา หรือคนที่อยู่รอบตัวเขาไม่สังเกตว่าเขากำลังมีปฏิกิริยาที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วเราก็เพิกเฉยการช่วยเหลือ เรากำลัง อันตรายนะคะ การสูญเสียใครสักคนหนึ่งแบบชนิดที่เราก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาคิดไปเองอันนี้พูดไม่ได้ กับคนซึมเศร้านะคะ ต้องถามเขาเลยว่า แม่จะรับใช้อะไรเธอได้บ้างเธอบอกคุณแม่มา คุณแม่กำลังมองไปที่ ตาเธอ แล้วบอกกับเธออย่างเปิดใจเลยว่าถ้าคุณแม่รับใช้อะไรเธอได้คุณแม่ยินดี และขอให้เห็นว่า คุณค่าในการเข้าไปรับใช้เธอนั้น มันเป็นสิ่งที่คุณแม่ขอบคุณคุณจริงๆเลย ขอบคุณที่ทำให้คุณแม่เป็นประโยชน์ที่เข้ามาในรายการนี้นะคะแล้วก็อย่าไปฟังเสียงต่อว่าใดๆเพราะเขาก็ไม่รู้ หนูเป็นคนที่รู้ตัวและพยายามหาทางออกจากอุโมงค์ที่มันมืดน่ะ มีวิธีการนะคะถ้าหนูสามารถมีใครสักคนที่กำลังจะเปิดย้อนหลังให้เขาดูได้ก็บอกเลยว่าคุณแม่ฝากหนูไว้กับครอบครัวของหนูด้วยเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ได้เป็นปัญหาเลยค่ะปัญหาก็คือเราต้องมองกันอย่างเข้าใจถ้าเราไม่มองอย่างเข้าใจปัญหาเกิด จงมองทุกเรื่องอย่างเข้าใจ คนที่ซึมเศร้าต้องการความเข้าใจต้องการเพื่อน ถ้าใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ แล้วจับมือและพาออกมานั่งคุยกัน กินข้าวด้วยกัน หาอะไรที่เป็นความสำเร็จเล็กๆในแต่ละก้าวไปด้วยกัน คุณแม่ว่าเราจะเห็นคุณค่าในตัวเรา อันนี้คุณแม่พูดโดยภาพรวมก่อนนะ เอาการคิดว่าถูกต่อว่าออกไปจากสมองเลย อันนั้นเราคิดเราตีความเขาอาจจะพูดกับเราตามปกติก็ได้ เพียงแต่เราตีความว่าเขาต่อว่าเรา แล้วเรากำลังซึมอยู่มันจะเศร้าได้ โอเคนะคะ ค่อยๆหาใครสักคนหนึ่งที่พอที่จะไกด์เราได้ และถ้าเผื่อว่าคนคนนั้นเป็นเสถียรธรรมสถาน ก็ขอบคุณที่หนูใช้พวกเรานะคะ